สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 19 เดือน 10 พศ 2563 นะคะ รอบที่จะมาแนะนำก็คือรอบที่ 54 จนถึงรอบที่ 61 นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบนนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่จะแนะนำคือสูตรที่ 12 สูตรที่ 12 แอดมีอยู่ด้วยกันอยู่ 12 สูตรนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ สูตรที่ 12 สูตรที่ 12 นี้นะคะ รอบที่ 53 ออก 8 8 1 7 0 รอบสูตรที่ 12 จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยบวกค่าคงที่ 5 นะคะ ก็คือ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 นะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ทีนี้เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 3 แล้วก็ 4 5 6 7 นะคะ รอบที่ 54 ออก 9 6 1 4 9 นะคะ 4 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 55 เอารอบที่ 54 มาคำนวณนะคะ เอารอบที่ 54 มาคำนวณ รอบที่ 54 ก็คือเอา 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 บวกค่าคงที่คือ 5 9 บวก 5 เป็น 14 นะคะ 9 บวก 5 เป็น 14 นะคะ ได้ 14 แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 นะคะ ก็เข้าที่ 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะ ก็คือเราก็เช็คแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่รอบที่ 54 จนถึงรอบที่ 61 นะคะ ก็เข้าสูตรที่ 12 นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ